สุดนะครับ
ถูกต้องเมื่อนี้กับมาถึงไฮไลท์นะครับ
ไฮไลท์
ในงานนะครับวันนี้นะครับ ในงานวันนักเกี่ยวมืออาชีพ 2023 DC Expert นะครับ
หรือ DC
เชิญพบกับ
พี่ใหญ่ของเรา
รถรุ่นนะครับ DC 108X Series โอ้ผมแอนเลย นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเซลเอจัดให้นะครับนายอัธพลพิมพ์หล่อครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมรถชัยกุลวุฒินะครับ เซลล์ต่ำนะครับ
ครับผมกะมือนีมากครับพระเอกไงนะครับ ในงานนะครับนี่จะเป็นรถเกียวนะครับ 108X นะครับก็จะเป็นพี่ใหญ่สุดนะครับหลักกะเพิ่งเปิดโตไปนะครับเมื่อเพิ่งเปิดขายเดือนที่แล้วนะครับ
ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่เนาะ
รุ่นใหญ่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ DC 108X นี่นะครับ เราจะมีทั้งหมด 1 รุ่นนะครับ 1 รุ่นนะครับ คือ70เพิ่นก็มีร่องกระสอบ93เพิ่นก็มีร่องกระสอบนะครับ แต่ว่า DC 108X เข้านี่มีรุ่นอุ้มรุ่นเดียวนะครับ
ณ ปัจจุบัน
ณปัจจุบันครับ
นะครับ แต่ว่าอนาคตอันใกล้ไม่แน่นะครับ
ราคา รุ่นต่อมาเขาจะมีตู้แอร์นะครับ แต่ว่าปีนี้นี่ยังบ่ทันนะครับจะเป็น
เอารุ่นนี้ไปก่อนรุ่น
ปีหน้านะครับผมในรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งข้อมูลสเปคจุดเด่นนะครับของรุ่นนี้ละกันนะครับ
ครับผม
นะครับก็จะเห็นว่านะครับหนาเกียวของ DC 108A เข้านะครับ จะมีความกว้างนะครับ2เมตร76เซนนะครับ2เมตร76เซนก็จะมีความกว้างที่ถือว่าขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่นะครับ
นะครับผมมาพร้อมนะครับ ชุดเล่านิ้วโน้มนะครับ รุ่นนี้นะครับเกี่ยวขาล่มได้ดีครับ เป็นนั่นคือว่าเกี่ยวขาล่มได้ดีครับ เพราะว่าเขาสามารถปรับดาวนะครับ ลงมานะครับ ขยายลงมาอีก เก็บเกี่ยวขาล่มได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ
ไปตามหน้างานนะครับ
ถูกต้องครับผม
มีโปรโมชั่นหยังแน่เนาะครับเนาะ
แล้วก็มากับชุดบุ้งกีแบบใหม่นะครับ
สำหรับรถเกี่ยวช่วง
อยู่ในนี้ครับมีไผใส่รถเกี่ยว DC 105บ่ครับ
8 ปี
มีลูกค้าท่านไหนใส่105บ่มีบ่ครับ
ตอนนี้สามารถทัก
มีเนาะครับเนาะ
มาสอบถาม
สังเกตชุดบุ้งกีนะครับ บุ้งกีจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ บุ้งกีจะเป็นบุ้งกีแบบใหม่นะครับ105อยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ มันจะมีสั้นๆนะครับ รุ่นนี้จะมีความยาวขึ้นนะครับแต่จะเฮ็ดให้เก็บเกี่ยวย่ำหัวเกี่ยวข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จุดพัฒนาจุดต่อไปครับคูโบต้านะครับได้เล็งเห็นนะครับว่าหน้าเกี่ยวใหญ่แล้วนะครับก็ต้องขยาย
อ๋อ
ข้อลำเลียง
ข้อลำเลียงขยายขึ้นจากเดิมนะครับ
59
59เป็น
ปรับเพิ่มเป็น 69 เซนติเมตรนะครับก็คือกว้างขึ้นลดปัญหาอาการติดข้อ
ครับผม
นะครับ
คือเป็นการลำเลียงเขาได้ดีขึ้นนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเป็นการขยายข้อลำเลียงขึ้นนะครับ
ครับผมมาเบิ่งในส่วนข้างหลังครับกะรุ่นนี้มาด้วยถังน้ำมันนะครับ ขนาด 140 ลิตรนะครับ 140 ลิตรกะ
140 ลิตร
ลดปัญหาการเติมบ่อยๆ
ครับ
นะครับ
เพิ่มขึ้นจากเดิมเนาะ
ถูกต้องครับ เพราะว่า DC 105ได้อยู่ที่105ลิตรนะครับรุ่นนี้ได้ที่ 140 ลิตร
ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกจากเดิมจาก105 35 ลิตรนะครับ
ครับผม
เฮ็ดให้ลูกค้าเฮ็ดงานได้ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ได้ต่อเนื่อง
ครับผม แล้วก็สังเกตสีป่ะครับลูกค้า รถ DC 108 เองเท่านี้เป็นสีส้มขาวนะครับ
ออกเป็นต้นส่งนะครับ
นี่ครับจะเป็น body สีส้มคือยัง DC 93นะครับ แต่ว่าในรุ่นเดิมเท่านี่จะเป็นสีขาวส้ม
ขาวส้ม
นะครับ
ครับการอันนี้เป็น
ครับกันครับ
ขาว
ครับ
บางคนก็เอิ้นน้องส้มบ่
น้องส้มก็ได้นะครับ
ส้มหลายกว่านะครับ
ราคายังถูกปรับพัฒนานะครับให้มีขนาดถังอุ้ง ที่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นจากเดิม
จากเดิมเพิ่มขึ้นไปอีก 60 กิโลนะครับ
แสดงทุกเขาได้ที่
จุข้าวได้ที่ 1,460 กิโล
นะครับ
ตัน 460 นะครับ
ตันซีนะครับ
เพิ่มมาอีก 60 โลนะครับจากรุ่นเดิมนะครับราคาแผงหม้อน้ำนะครับแผงหม้อน้ำนี้มีการขยายแผงนะครับให้มีความกว้างขึ้นนะครับ
โอเค ไม่ใช่เนี่ย
อาจจะบ่เห็นนะครับ
เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับ
ก็จะมีการขยายให้กว้างขึ้นเพื่อนะครับให้มีการระบายอากาศที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับผม
ตรงนี้ที่ผมเห็นนะครับก็คือในชุดของหม้อน้ำต่างๆเนี่ยมีการจัดว่าง
ครับ
นะครับจัดว่างได้ดี
ครับ
นะครับสวยงาม ซึ่งว่าเป็นสวยงามอย่างเดียวเฮ็ดให้
บำรุงรักษา
บำรุงรักษากันได้ง่าย
ได้ง่ายขึ้น
นะครับ
ครับเดี๋ยวเชิญข้างบนเลยครับพี่
โอเค
อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับรุ่นใหม่เฮ้านี่จะเห็นว่านะครับ มีเล่าวทางจับขึ้นแล้วนะครับ ปกติรถเกี่ยวเขาบ่มีเนาะครับเนาะบ่มีได้หมองจับขึ้นนะครับ อาจจะต้องใส่ดึงหมองได้หมองหนึ่งแต่ว่า DC 108 เองเข้านี่นะครับ มีจุดขึ้นนะครับ มีจุดดึงให้แล้วนะครับการเพิ่มความสะดวกสบายในการใส่งานนะครับ แล้วก็จุดไฟเขาออกนะครับ ปุ่มสวิตช์ตัวทอทรงเข่านะครับเนี่ยปกติเฮ้าเนี่ย จุดปล่อยเขาจะอยู่ตำแหน่งฝานี่นะครับ ตอนนี้เขาใหญ่มาไว้ด้านข้างคนขับนะครับ เพื่อใช้งานได้ง่ายขึ้น
ครับผม
สะดวก
ขยับมาไกลของเก่านะครับไปงานได้ดีขึ้นกว่าเก่า
ครับ ครับผม แล้วก็จุดถัดไปนะครับ ตอนนี้ครับคูโบต้าเพิ่นก็เร่งเห็นว่าลูกค้านะครับ ประเทศงานแล้วต้องมีขวดน้ำไปนํหรือมีแก้วน้ำไปนํนะครับ ตอนนี้เพิ่มจุดว่างแก้วน้ำให้
บ้างแก้วน้ำนะครับ
สามารถว่างแก้วน้ำเยติได้นะครับ
ครับ
ขนาด 780 มิลครับ
ขนาดใหญ่
แมนครับแล้วก็จุดปล่อยเข้าออก
นี่
นะครับ
นี่ครับ
จุดปล่อยเข้าออกก็จะย้ายอยู่มาไว้ข้างคนขับเลย
ใส่ฝาเลยปกติจุดปล่อยเข่ามันจะอยู่
เขาจะอยู่ตรงตำแหน่งตรงถัง
ครับซึ่งเขาต้องลุกจากที่นั่งนะครับ
แมนครับ
อันนี้คือด้านซ้ายก็คือสามารถใช้งานได้เลย
แมนครับนะครับโอเคครับแล้วก็มาเบิ่งในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของ DC 108 เองนี่เขามีการปรับพัฒนาขึ้นกันนะครับ คือชุด roller นะครับก็ยังคงเป็น7ลูกข้างล่างนะครับ แต่นะครับ ตอนนี้เขาขยาย roller ให้มีความหนาขึ้นครับพี่ตั้มเพื่อ อายุการใช้งานได้ดีขึ้น
ครับใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของแท็กนะครับ
แท็กครับ
กว้างขึ้นอีกนะครับจากเดิม
ครับ ปกตินะครับแท็กของ DC 105เขาจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่57เส้นนะครับ ตอนนี้ DC 108เขาขยายเพิ่มขึ้นอีก 3 เส้นนะครับ เป็นความกว้างแท็กอยู่ที่60 เส้น
60 เส้น
ครับกะมันกดพื้นหลายๆเก่าๆนะครับกระจายน้ำหนักได้ดีกว่าเก่า
กระจายน้ำหนักของรถ
ครับแล้วก็มาพร้อมด้วยระบบ Auto Monroe ครับพี่ตั้ม
ตัวนี้พอบอกก็ได้เลยนะครับ
ลูกค้าก็จะว่าอีหยัง Auto Monroe คืออย่าง
Auto Auto Monroe คืออย่างครับ
Auto Monroe ครับคือเป็นการรักษาสมดุลอัจฉริยะนะครับ
ยกตัวอย่างครับคนไหน
กรณีเข้าไปเกี่ยวอยู่ในพื้นที่ที่มันลาดเอียงนะครับปกติถ้าเกิดว่ามี Auto Monroe หน้าเขาก็จะไปตามรถ
รถเอียงใส่หัวเกียร์ก็ต้องเอียงนะครับ
แต่ในรุ่นนี้เขากดเป็น auto ปุ๊บมันจะรักษาหน้าเกี่ยวให้ขนานกับพื้น
อ๋อนะครับหมายความว่ารถเอียงซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่ปกติหัวเกียร์จะเอียงซึ่งตัวนี้มันจะขนานไปกับพื้น
ครับ ครับ
เฮ็ดให้เฮานี่เฮ็ดงานในตอนเนี่ย
ครับ
รถเอียงบ่เป็นอย่างนะครับ
ครับนะครับสามารถนะครับลุยลมได้ดี
ลุยลมได้ดี
เพราะว่าอย่างครับครับสามารถยกแท็กขึ้นได้อีกนะครับ ยกความสูงของตัวรถเพิ่มขึ้นได้อีก 10 เซน
10 เซน
นะครับก็คือตอนนี้ที่จอดอยู่เห็นรถเอียงๆมันว่าครับ
สังเกตว่ามันจะเอียงๆนิดนึงนะครับ
นี่เขาเปิด Auto Monroe ในฝั่งคุณไหวนะครับ
เอียงฝั่งคนขับเนาะ
ฝั่งขวาครับ
ฝั่งขวา
ฝั่งคุณเขาเปิดขึ้นนะครับก็จะสูงขึ้นในอีก 10 เซนนะครับพี่
10 เซนนะครับ
นี่ก็จะเป็นจุดเด่นเนาะ
จุดเด่นจะมี
ครับ
ในส่วนของ108
ของ DC 108แต่ว่านะครับมือนี้ฝากกับ DC 105ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ DC 105ตู้แอร์เขายังมีสินค้าอยู่นะครับหลักกะใครต้องการต้องบอกว่าเดี๋ยวจัดโปรพิเศษให้เลยนะครับ
อ๋อครับผม
เขาไปสอบถามนะครับที่บูธกิจกรรมนะครับของบูธขายได้เลยนะครับ
ติดต่อที่บูธขายได้เลยนะครับ มีที่ปรึกษา
ต้องบอกว่าเป็นโปรพิเศษสำหรับรุ่นตู้แอร์
ตู้แอร์
ยังมีอยู่เฉพาะรุ่นตู้แอร์นะครับ DC 105ครับผม
ฝากไปนำเนาะ ราคาสุดท้ายแล้วผมก็จะฝากในส่วนของ DC 108X นะครับผม ขยายพลังเกี่ยว
เก็บทุกโอกาสที่เพิ่มขึ้น DC 108X ขอบคุณครับ
ขอเสียงสดๆให้เจ้าหน้าที่ทั้งสองท่านเลยครับ
ขอบคุณหัวหน้าเอนะครับหัวหน้าชัยนะครับ